สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม ใน อี พี ที่สองครับผม อี พี ที่แล้วครับ ตบผีน้องเบลไปแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ดูซิว่าจะเจอกับผีอะไรนะ โอ้โห มาก็ถึงก็ perfect กันเลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ จะโดนผีตบหรือจะตบผีก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ไปบ้านสามประตูก่อนนะครับ ตรงนี้มีหนึ่งกล่องสองกล่องนะครับจำไว้ก่อนนะ ไปบ้านสามประตูก่อน บ้านสามดอนะ ยังไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรนะ ขอทำพิธีไว้ก่อน ปลอดภัยสุด อ่า อีเวน อ่ะ จัดให้
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตรงไหนไม่รู้นะครับ น่าจะอยู่หลังบ้านนะ นี่ครับ เป็นผีน้องเบลนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาไว้ก่อนนะ โอเคครับ ผีน้องเบลไปแล้วนะครับ ผีเบลไปแล้วนะ โอ้โห อันแรก perfect อันต่อไปยังไม่มี perfect เลยเว้ย เป็นตะปูนะครับ เดี๋ยวไปสวดก่อนนะ ขอสักสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
นะโมทายะมะพัทนะภะกะสัจจะสพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกาทโยปิยะสังฆังตา
พลาดไปนิดนึง
ปลายันติสุภคสัตวะ วชิราวุธังเวสุวรรณกะนะ คทาวุธังอาละวะสักขจะ ทุสาวุธังยะ ยมนัสสะนายะยาวุธัง
ขออีกหน่อยนะ
อิเมทิวาสัพเพยะ
ขออีกสอง quick time
ขา ปลายันตินะโมพุทธายะมะพัทนะภะกะสัจจะสพเพทวาปิศาเจวะ
ขออีกที
อาละวะกาทโยปิยะสังฆังตาลปัตตังทิวาสัพเพยะขา ปลายันติสุภคสัตวะ
โอเคครับผม ไปเลยนะ อยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นเนี่ย ไกลนะเนี่ย โอ้โห อีเบลมานี่
ไม่ได้แดกผมหรอก
ปิดประตูก่อนเลย ไปแล้ว ไปแล้ว วินวอล์กไปแล้ว เห็นแล้วเปล่าวะ โอเคนะ เดี๋ยวไปข้างล่างนะ อ่า โอเค ตรงนู้นนะครับ สวดซะหน่อย
ยมภาส
ขออีกสักสองควิกไทม์แล้วกัน
เทวะปิศาเจวะอา อาละวะกทายโววิยะสังฆตาปตัง
เสียงมาเราก็ต้องวิ่งกันนะ อุยาสายสิญจน์ อืม นี่เตี่ย ตะปูอาคม เอามาหยอดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ผีอยู่ในห้อง ผีอยู่ในบ้านสามประตูนะ มีคนล่วงนะครับ ไอติมล่วงมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาเกตาเลตก่อนนะครับ ถึงจะไปช่วยไอไอไอติมได้นะ
คทาปิยะ คะคังตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพ ยักขา ปะ
ตามใคร ไปช่วยดิ ไปช่วย ไม่มีใครช่วยเหรอ บ้า เฮ้ยมึงจะขวางทำไมวะ กูโดนจนได้
กูโดนอีกกูโดนอีก
บล็อกกูเข้าวิ่ง เอ้า ไม่ลงโอ่งวะ อ่ะไปสวดไป
งง งงไอ้สัตว์งง
อืมไปสวดสิไป เดี๋ยว รอก่อนนะ ดูเชิงก่อนนะ ดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน โอ้ยกว่าจะจุกหนีไปได้โอ้โห แล้วก็มาจริงๆด้วย
แน่จริงก็จับให้ได้สิยะ
ทางไหนวะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ย รอไปที่อื่นสิ กูจะชุบ เวรกรรม ระหว่างที่จุกเนี่ย ไปสวดกันบ้างก็ได้นะ เออ อ้าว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  โอเค ผีหลงทาง ผีหลงนะ ผีหลงนะครับ โอ้โห กูโดนจนได้ แขนกูละสิ แขนกูละสิ เจอพาวิ่งนะ เอา
ทายะปะ
โอ้โห อันนี้เยอะเลยอะ
สัจจะสพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกาทโยปิยะสังขังตาลปัตตังทิวาสัพเพยะขา
ว้าว เรียบร้อย
วะ วชิราวุธังเวสสวรรณมัคคะนะ คทาวุธังอาละวะสักขจะ สาวุธัง ยมนัสสะนายะยาวุธังอิเมทิวาสัพเพยะขา ปลายันตินโมทายะมะพะนะวะกะสัจจะ
อือหือนิดเดียว
สพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกาทโยปิยะสังขังตาลปัตตังทิวาสัพเพยะขา
เสียดาย
ปลายันติสุปกสาวะ
อ่ะ กดเลย อนุเก้าเก้าแล้วเดี๋ยวนี้
วชิราวุธังเวสสวรรณมัคคะ
ให้จบเลย
นะ คทาวุธังอาละวะสักขจะ ทุสาวุธัง ยมนัสสะนายะยาวุธัง
อันนี้เอาให้จบเลยแล้วกันเนาะ
อิเมทิวาสัพเพยะขา
อันนี้ครบแล้ว
ปลายันติ นโมทายะ
อันนู้นเก้าเก้าไปแล้วนี่ อันนี้ก็เอาเอาครบร้อยเลยแล้วกัน รอกันให้ดีละ รอกันให้ดีนะจ๊ะ อ่าเรียบร้อย มา มา เตรียมอาวุธกันให้พร้อม เตรียมอาวุธกันให้พร้อมสับ โอเราร่า โอ้ทีเดียวเองอะ ไม่เล้าเลยอะ ไหนไหนไหนอีเบลอยู่ไหน อีเบลอยู่ไหน อยู่ไหน อีเบลอยู่ไหน จะล่อให้ วิ่งไล่กวดกูเป็นลูกเลย ไหน อีเบลมันอยู่ไหน ไหนอีเบลอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแอบอยู่ในน้ำนะ ฮาเลยนะ เป็นผีกลัวคนซะได้ ไหนวะ อีเบลอยู่ไหนวะ โอ้โห สัมภวุธอยู่ตรงนี้นะ หาอีเบลไม่เจอนะ แอบไหนวะ อยู่ในน้ำ ผีผีอยู่ในน้ำโอ้โหสบายแล้วมึง รู้มากอะเนี่ย ผีในน้ำ ไหนอะ จะตายกันก่อนนะเนี่ย ไหนวะ มันเดินเร็วกว่า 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 หนีดิ หนีเหอะ สู้ ไม่ชนะมันหรอก มันเดินเร็วกว่าในน้ำอ่ะ ไปดีกว่า ออกเลย ออกเลยดีกว่า หนีลงน้ำนะ มันเดินเร็วกว่า ไปละ ออกแล้ว เรียบร้อยครับ ออกเลยนะครับ ไม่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 สู้กับมันนะ มันลงน้ำนะ ผีรู้มากนะ ไม่ต้องหาของแล้วออกเลย
น่ากลัวจังเลย
ออกเลย ไม่เก็บเกตเตอร์เลตไปก่อนล่ะ มันรอฆ่าใครสักคนหนึ่งนะ โอ้โหหนึ่งหนึ่งกับผีครับผม นี่คนจริง คนจริง นี่ ถึงแม้จะเป็นเด็กน้อยแต่ของจริงครับผม หนึ่งหนึ่งกับผี โอ้โห เป็นไง โอ้โห สรรพาวุธเพียบแถวนี้ อุปกรณ์เพียบ สาม เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ไม่ใครก็ใครอ่ะ ไม่ใครก็ใครอ่ะ เอาแล้วเว้ย นี่มาแล้ว Shining Finger แต่สงสัยว่า <laughs> จะตายก่อนนะ เปิดประตูเลยครับผม รอดไม่รอด เรียบร้อย รอด <laughs> โอเคครับ ผีรู้มากนะ วิ่งไปแอบในน้ำนะ แต่ก็รอดสี่นะครับผม สบายไปนะ เรียบร้อย รอดสี่ ดูคะแนนกันสักนิดนึงนะครับ เราได้เท่าไหร่เอ่ย สามสี่ร้อยนะ ดูทรงแล้ว ได้สี่ร้อยนะ น้อยไปนิดนึง โอ้แต่อีนี้ได้เจ็ดร้อยเลยอะ <laughs> อยู่คนสุดท้ายนะ โอเคครับผม ใครดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ